ถือได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงมากค่ะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ช่วงนี้ค่ะ กระแสดราม่ามาแฮงมากพร้อมกับความดังความปังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ล่าสุดนะคะพี่น้องเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา จากประเด็นที่ได้มีคุณลุงทางฝั่งของน้องนาริตะนะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นโพสต์มีรูปเพิ่นกับน้องนาริตะนะคะ อยู่นำกัน ซึ่งเป็นภาพพ่อลูกที่น่ารักนั่นแหละพี่น้อง แล้วทางฝ่ายของน้องนาริตะนะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์แบบนี้ บอกว่าแล้วจะเอาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไม ว่าซั่นนะคะ อันนี้คือประเด็น อันนี้เว้าเข้าไปให้มันถึงประเด็นนั่นก่อนนะคะ แล้วต่อมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นก็ได้ออกมานะคะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ ได้ออกมาโพสต์บอกว่า แล้วลุงทำไมมีอะไรไม่ถามผมล่ะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรลูกผมนะครับคุณลุง อ๋อ ไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นเลย เอางี้ ออกมาสิ เผยออกมาสิ ทีละนิดเลยสิจ๊ะ ว่าซั่น อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ออกมาอีกนะคะ แล้วต่อมาอีกพี่น้อง ไม่จบสิ้นอีกเหมือนกัน ล่าสุด หลังจากโพสต์นี้แล้วนะคะ ก็ได้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์อีกเมื่อ 21 ชั่วโมงที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยโพสต์ต่อมาอีกบอกว่า นาริตะและโตเกียวมียอดวิวสร้างรายได้บนเฟซบุ๊กและยูทูบ เคยได้เดือนหนึ่ง 5 ถึง 6 แสนบาท เกิดขึ้นมาหลายปีนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ลูกข้าพเจ้าเกิด ตั้งแต่น้องทั้งสองเกิดมาสร้างรายได้ให้คนรอบข้างมหาศาล คลิปหนึ่งมีรายได้สูง เพิ่นว่า อันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาโพสต์ต่อมาอีกพี่น้องคะว่าเพิ่นเป็นพ่อตั๋ว เป็นหยังสิเอาลูกไปถ่ายไปเฮ็ดหยังนำบ่ได้ เป็นหยังคือมาว่าเพิ่นว่าลูกเจ้าของแท้ๆ เป็นหยังจั่งว่าเพิ่นสิเอาลูกไปเฮ็ดคอนเทนต์ ต่อมาผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่า ลูกเพิ่นน่ะ ลูกของผู้ใหญ่บ้านน่ะ สร้างรายได้ให้คนรอบข้างเดือนหนึ่งเนี่ย คืออย่างต่ำเนี่ย รายได้จากโตเกียวกับนาริตะเนี่ย เงินเข้าสิ 5 ถึง 6 แสนบาทเลยเด้พี่น้อง แล้วน้องทั้งสองคนก็สร้างรายได้ให้คนรอบข้างอีกมหาศาล ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นโพสต์แบบนี้ ล่าสุดที่นี่พี่น้อง ข้อสรุปอยู่ตรงนี้ ล่าสุดของวันนี้นะคะ ทางฝ่ายด้านของ คุณป้านะคะ คุณป้าของน้องนาริตะนั่นก็คือป้าแจ๋วนะคะ ป้าแจ๋วได้ออกมาฟาดกลับไปอีกพี่น้องคะ ป้าแจ๋วได้ออกมาโพสต์ฟาดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกค่ะ บอกว่าธุรกิจครอบครัวของฉันทำมาแล้ว 28 ปี อาชีพที่พ่อแม่ฉันสร้างขึ้นมาทำให้ครอบครัวฉันมีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ คืออาชีพค้าขายเครื่องสีข้าว ก็คือส่วนทางด้านป้าแจ๋วค่ะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมหาศาลนั่นก็คือ ธุรกิจค้าขายเครื่องสีข้าวโรงสีนั่นแหละพี่น้องค่ะ บ่ได้ร่ำได้รวย บ่ได้ไปหวังเอารวยจากคอนเทนต์ของลูกผู้อื่นว่าซั่น อันนี้ป้าแจ๋วก็ฟาดกลับผู้ใหญ่บ้านนี่คือกันพี่น้อง แล้วคอมเมนต์พี่น้องคะ ที่นี่คอมเมนต์ก็ฟาดไปฟาดมาคือกันที่นี่นะคะ คอมเมนต์นี้บอกว่า จ้าจ้าป้า ไม่ได้เอาลูกหลานมาทำคอนเทนต์เพื่อหาเงิน ถามจริงๆ อายไหม ที่ผัวตัวเองอ่ะ ไปว่าพ่อเขาอ่ะ ว่าเอาลูกไปทำคอนเทนต์พะนะ งึดหลาย เข้าข้างแต่ฝ่ายตัวเอง แต่ก่อนก็คิดว่าป้ายุติธรรม ตอนนี้ตรงกันข้ามหมดเลย ออกลายออก ฮ่าฮ่า อย่าว่าดิฉันค่ะ ดิฉันแค่อดบ่ได้คันแข้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง อันนี้คือคอนเทนต์แรก คือคอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์ต่อมา อยากให้เขาเห็นว่ายืนด้วยธุรกิจตัวเอง ต่อไปนี้ให้ลงคอนเทนต์การสีข้าวนะคะป้า ส่วนคอนเทนต์หลานให้พ่อกับแม่เขาเป็นคนลง เม่นกะเดือดเพราะคอมเมนต์พี่น้องค่ะ ต่อมาค่ะ อย่างที่เขาว่าถ้ารักกันไม่ได้ก็เกลียดกันไปเลยใช่ไหมคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายจ้า ป้า เพราะรักหลานๆของป้าจ้า รักนะคะ เป็นกำลังใจจ้า คอมเมนต์นี้ต่อมาบอกว่า โอ้ยเนาะ วันนี้สนุกสนานมากเลยค่ะ เข้าไปอ่านคอนเทนต์หมู่เจ้าล่ะ สิพากันฆ่ากันตาย โอ้ย เอฟซีทั้งสองฝ่าย ไปพักผ่อนดูแลครอบครัวกันเถอะ ข้อยละเมื่อยแทน ว่าซั่น ทั้งสองฝ่ายพักดื่มน้ำกันก่อนยังคะ แล้วลูกผัวได้อะไรเข้าให้เขากินน้อจ้า เย็นนี้ ว่าซั่นพี่น้อง คอมเมนต์ก็เดือดพี่น้องคะ แต่ก่อนพ่อเคยพาไปซื้อหินโรงสีประจำ เห็นแล้วก็คิดถึงพ่อจังเลย ผัวคุณป้าค่ะตัวดี หรือมีใครบอกให้เม้นล่ะ แล้วป้าเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดกี่โมงเอ่ย เดี๋ยวพอเขาเอาเข้าจริงๆ ก็จะสวมบทบาทถูกกระทำที่น่าสงสารเหมือนน้องสาวอีกนะ เห็นใจค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง ให้กำลังใจทั้งลุงทั้งป้านะคะ ป้าแจ๋วครอบครัวอบอุ่นมากค่ะ นะคะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้คือส่วนคอมเมนต์พี่น้องคะ ตอนไปถ่ายคลิปลงสีเด้อ แนวมันสิมีรายได้เข้ามาหลายๆ ส่วน คลิปหลานๆ เดี๋ยวดูทางพ่อกับแม่เขาถ่าดอกนะคะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ค่ะ ยิ่งพูดพูดยิ่งเสียค่ะป้า นิ่งดีกว่า รักหลานต้องคิดถึงตอนที่ว่าพ่อของหลานด้วยจ้า ป้า อะไรลบๆ จะเป็นบวกได้บ้าง คิดให้มากๆ พูดให้น้อยๆ รักรักรักนะคะ บอกว่า ตอนนี้กำลังมีประเด็นดราม่าว่าลุงกับป้าเอาหลาน เพื่อทำคอนเทนต์สร้างรายได้มากมาย ถ้าป้าบริสุทธิ์ใจป้าต้องไม่เอาคลิปหลานลงค่ะ เราก็ติดตามมานาน ครอบครัวของป้า เขาทำธุรกิจมานานแล้ว ปกติครอบครัวของป้าก็ค่อนข้างมีฐานะอยู่แล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากคลิปจริงๆ อยากให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆ คุยกันให้เข้าใจและให้จบ จะไม่มีดราม่า เพราะพวกคุณถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นกระแส ใครๆ ใครๆ เขาก็อยากรู้ ปากต่อปากมันยืดยาวค่ะ ทางที่ดีคุยกันทั้งสองฝ่ายให้เรื่องมันจบๆ เพิ่นอยากให้ปรองดองกันนั่นล่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางป้าๆ ลุงๆ ของฝ่ายทางด้านนาริตะนะคะ ค่ะ ขอให้จบกันด้วยดีนะ นี่ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ